ผักอีหิน เต็มไหหน้าอยู่ได้พี่น้องเนี่ย ปีหน้าสิบ่เฮ็ดนาแล้วนี่ปีหน้าเนี่ย สิกั้นดีๆสิเอาผ้าแยงมากั้นสิเลี้ยงหอยเชอรี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนาะไข่หอยเชอรี่เขาบ่ต้องไปซื้อพร้อมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาผ้าเขียวมากั้นแล้วปีหน้า พี่แม่ เก็บผักอีเหี้ยนขายซะเป็นอย่างนี้นะ เต็มอยู่แม่พี่น้อง พี่แม่หอยเชอรี่เฮาอ่ะเป็นธรรมชาติพร้อมดิ นี่แม่ เฮาบ่ต้องไปซื้อพันธุ์ซ้ำเด้นี่หอยเชอรี่ เนี่ยเพิ่นเป็นธรรมชาติเลย ปีหน้าว่าสิบ่เฮ็ดนาเท่าแล้วนี่ เลี้ยงหอยเชอรี่ขายซั่นเด้อนี่หอยเชอรี่ธรรมชาติ เลี้ยงนำไร่นาเฮาเลย มึงเด้อสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันธรรมชาติแท้ๆเด้อนี่ นี่แล้วนี่แล้ว หอยเชอรี่เด้อนี่พี่น้อง เนี่ย เพราะหอยเชอรี่เพิ่นเกิดธรรมชาติมันบ่ล่ะ เฮ็ดนาเพิ่นกะฐานตะน้ำฝนแม่ นี่แม่ สิบอกร้านเนี่ยอัน เฮ็ดผ้าตะแยงแล้ว โอ้ยน้ำปักขาพี่น้องเอ้ย จะให้เมืองผักปากกะแยงเด้อพี่น้องเอ้ย เต็มทงไห้ทงหน้าข่อยอยู่ <laughs> เนี่ยผักอีหินพี่น้อง เพิ่นกำลังสิใหญ่ ข่อยสิดึงให้เบิ่งเด้อ ใหญ่เติบแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหม ผักอีหินข่อยแหม เก็บไปขายซะไปยังเหรอ เต็มทงไห้ทงหน้าข่อยอยู่แหมพี่น้อง พี่แม่ ต้นน้อยๆกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยต้นผักอีหิน พี่ หลายคัก จังน้อยเก็บไปขายได้ตัวนี้ <laughs> โอ้ มาเด้อมาเก็บนำกันก็ได้แต่ต้นซ้ำนี่กำลังแสบเด้ แต่ว่าจักน้อยต้นใหญ่กว่านี้จักน้อยนี่เก็บไปขายได้เด้อพี่น้อง นี่ต้นกำลังสัดจ้ะ ผักอีหิน